สวัสดีครับ มื้อนี้อีกมื้อหนึ่งครับ อยู่วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง กาฬสินธุ์เด้อครับ วัดหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับผม นี่ฮะ บรรยากาศของมื้อนี้ ครับผม วัดพระธาตุหมื่นหิน ครับ ตอนนี้ประมาณ 11 นาฬิกา 30 นาทีครับ แดดกำลังฮ้อนครับ เป็นวันที่ 21 มิถุนายน 2567 ครับผม นี่ครับวัดพระธาตุหมื่นหิน มื้อที่แดดจ้าๆ ครับมื้อนี้ ครับผม นะฮะ สวยงามเลยครับ แดดจ้านี่ งามคักครับ บรรยากาศคนหลายครับมื้อนี้ นี่ตรงโดม โดมหม่องนี้เป็นขาย เป็นหม่องเช่าครับ เช่าวัตถุมงคลครับผม คนหลายหลายครับมื้อนี้ เห็นบ่ หลายอีหลีครับ โดมบริเวณเช่าวัตถุมงคลครับผม หลายคักครับมื้อนี้ เที่ยงเที่ยง เกือบเที่ยงครับ เบิ่งผู้คน หลายคือเก่าครับ เพิ่นมีลูกนิมิตให้ติดทองนำครับนี่ เห็นบ่ นี่ครับ ลูกนิมิต ประมาณเจ็ดแปดลูกครับ แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทนี่ครับ
ใช่ล่ะ ใช่นอมา
บริเวณรอยพระพุทธบาทจำลองนี่เด้อครับ เพิ่นจะมีรูปสัตว์ต่างๆ ครับผม นี่ครับ เพิ่นก็มาตั้งเหรียญใส่ครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นการบูชาครับผม คนหลายคือเก่าครับ มาเช่าวัตถุมงคลครับ หลายหลายครับมื้อนี้ ยามเที่ยง นี่ครับ หลายครับหลาย แต่ก็ถือว่าเบาบางลงกว่าทุกมื้ออยู่มื้อนี้ นี่ครับ หลวงปู่เพิ่นเข้าพักผ่อนแล้วครับมื้อนี้ หลวงปู่เพิ่นอยู่วัดพระธาตุหมื่นหินอยู่ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเข้าพักผ่อนแล้วครับ นี่ครับ ชมความสวยงามของวัดพระธาตุหมื่นหิน องค์พระธาตุครับ ตอนยามกลางเว็น แดดแดดแจ้งๆ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ งามคักครับ ยามแดดส่องสีขาวสะท้อนออกมา ผู้คนกะญาติโยมสาธุชนยังหลายคือเก่าครับ เนี่ย เบิ่งครับความสวยงามของวัดขององค์พระเจดีย์พระธาตุหมื่นหินครับ ช่วงเวลาเกือบๆ เที่ยงครับ ข้างหลังก็เป็นภูเขาครับ นะฮะ ญาติโยมก็ยังคงหลายคือเก่าเด้ครับ อันนี้เพิ่นทยอยกลับไปแน่ละเด้ครับ ตอนเช้านี้หลายครับ ตอนเช้านี้ ตอนเช้านี้สิเต็มเลยครับ เพราะว่าเพิ่นสิมาใส่บาตร มารอพบหลวงปู่ครับ เพราะหลวงปู่สิอยู่ตรงกุฏิตรงนี้ครับ นี่ฮะ ตอนนี้หลวงปู่เพิ่นเข้าพักผ่อนอยู่ครับ ผมก็มาหลายรอบแล้วล่ะครับ เนี่ย ตรงจุดนี้จะเป็นจุดบูชาธูปเทียนดอกไม้ที่สิมาไหว้องค์พญานาคนี่ครับ นี่ครับ องค์ปู่เพชรดำนาคราชครับนี่ ชื่อเพิ่นครับนี่ มาขอพรได้ครับหม่องนี้ นี่ องค์ปู่เพชรดำนาคราช นี่ องค์ปู่นี่เพิ่นสิอยู่ตรงข้ามกับกุฏิหลวงปู่เลยครับ ตรงนี้สิเป็นด้านหลังขององค์พระธาตุหมื่นหินครับ นี่ครับ องค์ปู่เพชรดำนาคราชครับ ชื่อเพิ่น นี่ครับผม น่าเกรงขามครับ นี่ ผู้ใดอยากพบหลวงปู่ต้องมานั่งรออยู่จุดนี้ครับ เพราะว่าหลวงปู่เพิ่นสิออกมาพบปะญาติโยมอยู่ตรงนั้นครับ ตรงเพิ่นที่จัดไว้ให้ ตอนนี้หลวงปู่เข้าไปพักผ่อนครับ หลวงปู่สิออกมาจาก เพิ่นสิเปิดประตูมาตรงจุดนี้ครับ เพิ่นสิมานั่งพบปะญาติโยม ญาติโยมก็ยังหลายอยู่ครับ เกือบสิเที่ยง นี่ครับ ตรงจุดนี้ครับผม เป็นโรงทานครับ นี่ครับ โรงทาน สามารถร่วมบุญได้เด้อครับนี่ ผู้ใดหิวข้าวหิวน้ำมาบริเวณโรงทานได้ครับ เพิ่นมีให้ทุกมื้อครับ ตลอดทั้งวันนี่ครับ น้ำครับ น้ำก็มีเยอะแยะครับ บริเวณโรงทานสิอยู่ข้างๆหอฉันของหลวงปู่ครับ ตรงนี้ครับ หอฉัน หอฉันของหลวงปู่ครับ ตอนเช้าสิมาอยู่นี่ครับ หลวงปู่เพิ่นสิมาฉันเช้าอยู่นี่ครับ ญาติโยมก็สิมานั่งถ่าใส่บาตรใส่หยังอยู่นี่นะครับผม นี่ครับ องค์พระธาตุ ช่วงเวลาเที่ยงๆเด้อครับนี่ เห็นบ่ สวยงามครับ ขาวนวลเลยครับ สำหรับทางนี้ครับ ทางนี้จะเป็นที่สักการะท้าวเวสสุวรรณครับผม นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงจุดนี้ครับ บ่รู้ว่าทางนี้เป็นด้านหน้าบ่หรือด้านข้างก็ด้านข้างเพราะด้านหน้าเพิ่นสิหันอยู่ทางพุ่นครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์ครับผม แล้วที่เห็นนี่ครับ เป็นส่วนลำโตสีดำๆนี่ส่วนลำโตของ พญานาคครับ ปู่เพชรดำครับองค์ปู่เพชรดำพญานาคราชครับ มันเปรียบเสมือนว่าองค์พระธาตุนี่ ทับองค์พญานาคนี่อยู่ครับนี่ครับ หรือว่า องค์พญานาคปู่เพชรดำนี่เพิ่นแบกองค์พระธาตุนี่ไว้อยู่ครับนี่ ฮะ เราส่วนทั้งพุ่นครับ ส่วนทั้งพุ่นสิมีหาง นี่ฮะ ถ้าเบิ่งผมสิพาไปเบิ่ง ย่างขึ้นมาโซนทั้งนี้ โซนทั้งนี้สิ มีหางของ พญานาค องค์ปู่เพชรดำนาคราชนี่ฮะ หางเพิ่นสิอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับหางเพิ่นสิโผล่ออกมาทางนี้ มันเหมือนอีกมุมหนึ่งก็คือเหมือน เพิ่นแบกองค์พระธาตุไว้ หรือว่าอีกมุมหนึ่งถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือเหมือนกับว่า องค์พระธาตุ ทับไอ้พญานาคไว้ องค์พญานาค ปู่เพชรดำนี่ไว้ครับ นี่ครับสวยงามนะครับ ตรงนี้ฮะ ตรงนั้นจะเป็นที่บูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อสักการะ ท้าวเวสสุวรรณตรงจุดนี้ครับ นี่คือบริเวณภายใน องค์ พระธาตุหมื่นหินครับเป็นบริเวณชั้นล่างครับ จะมีองค์ พระ ประธานอยู่ ตั้งประดิษฐานอยู่ ผมก็บ่แน่ใจชื่อเพิ่นว่าจั่งใด ชื่อว่า อนันตยศครับหรือจั่งใดนี่ล่ะครับชื่อ องค์พระประธานนี่ครับผมก็บ่แน่ใจถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ญาติโยมผู้ที่มาสามารถเข้า มารับน้ำมนต์ได้ครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เพิ่นสิมาประพรมน้ำมนต์แล้วก็ฝ้ายผูกแขนอยู่ตรงจุดนี้ครับ อยู่ข้างล่างชั้นหนึ่งชั้นล่างของ องค์พระธาตุเด้อครับ เข้ามาได้เย็นครับข้างใน นะครับ ตรงนี้คือ วิวทิวทัศน์ครับ บริเวณ รอบๆพระธาตุหมื่นหินนะครับ สิมีภูเขาครับ มีป่ามีภูเขา นะครับ วิวดีครับ ท้องฟ้าครึมๆ ทางนี้เป็นทางจอดรถ ประตูทางเข้า วัดสิอยู่ทางนั้นเด้อครับ
ขึ้นชั้นสอง
นะครับ
เดินไหวแล้ว
นี่ครับอันนี้คือบริเวณ จริงๆแล้วทางนี้น่าจะเป็นด้านหน้าขององค์พระธาตุครับ หรือว่าจั่งใด แต่ว่า มันเป็นอยู่ด้านที่หันหน้าไปทางทิศ ตะวันออกหรือเปล่าครับทางนี้ ครับผมเป็นวิวทิวทัศน์ภูเขา ทางนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สิขอจบ การ รีวิวองค์วัดพระธาตุหมื่นหินไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนครับ ขอให้ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ คิด หวังสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อครับ สาธุ สวัสดีครับ
ฮะคนละฟังกันปะ
อืม